สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่สองของ อ่าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปที่สองนี้ อ่าผมก็ที่นำเลขอ่าบน ชุดเดียวมา เอฟ ซี ได้รับชมสำหรับ อ่า บนชุดเดียวนี่ก็ หลักสิบ อ่าหนึ่งตัว หลักหน่วยหนึ่งตัวนะเดินมาแล้วห้างวดครับนะอ่าหลักละห้างวด มาประกบกันครับนะ อ่า งวดนี้จะได้ตัวใดนั่น เอฟ ซี จะถูกใจหรือไม่ก็บ่รู้บ่ทราบนะ เอฟ ซี อ่าเป็นแค่แนวทางให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ ก่อนไป อ่า รับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮากะมาเบิ่งครับเนาะว่าหลักสิบหลักหน่วยอ่า เป็นจังไดครับเนาะ วิธีคำนวณ อ่าทางด้าน หลักสิบครับเนาะอ่าบนชุดเดียวครับ อ่าบนชุดเดียว หลักสิบก็คือเฮาที่ใส่ อ่าหลักพัน ของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับนะอ่าก็จะได้หลักสิบ บนตัวเดียวครับนะแล้วก็ทางด้าน อ่าหลัก หน่วยบน ตัวเดียวคือกันครับเนาะ ก็ที่ได้อ่าเฮา ได้ตัวเดียวคือกันถ้าบวกแล้วนะครับเนาะ เฮาที่ใส่อ่าหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวก อ่า หลักพันของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักสิบล่างสองครั้งแล้วก็บวก หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่ครับเนาะสำหรับทางด้านหลักหน่วยอ่า หน่วยบวกกันเลยครับเนาะ งวดแรกอ่ะงวดแรกเริ่มเดินครับเนาะเดิน แปดบวกแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกอ่ะได้หกครับเนาะ งวดแรกได้เลขหก ครับได้เลขหก หลักสิบอ่ะตรงนี้เป็นหลักสิบครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ อ่ะตรงนี้ได้หลักสิบ เอฟ ซี อ่ะสิบ ได้ได้อ่ามาแล้วเลขหกแล้วเนาะ หลักหน่วย ศูนย์บวกแปดได้แปดแปด อ่า สามสองเป็นหกแปดบวกหกแล้วเนาะแปดบวก หกเป็นสิบสี่ได้สี่สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่ง บวกสี่เท่ากับห้าอ่ะเท่ากับห้าได้เลขห้า นี่ครับได้เลขห้าตรงนี้ เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยแล้วเนาะ เลข ต่อมางวด อ่ะเลขที่ออกเนาะที่ออกเขาเอางวดหกหกสองมาทำครับเนาะ ครับ เอางวดหกหกสองมาทำงวดต่อมาเลขออกหกหกห้าครับเนาะ เลขที่ออก หก หก ห้าเนี่ยครับหกหกห้าครับเนาะ ครับหลักสิบ คือเลขหก หลักหน่วยคือเลขห้าครับเนาะ นี่ครับมา แถมอ่าหลักร้อยด้วยครับเนาะ ก็มาตามนี้เลยครับเนาะที่ ครับ มาสิบหน่วย งวดแรกครับเนาะ งวดที่สอง ในเลขแปดคือเก่าตำแหน่งนี้เนาะ เอางวดต่อมา ที่ออกเจ็ดแปด อ่าเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้าครับ แปดบวกแปด เป็นสิบหกเหมือนเดิมได้เลขหก ครับได้เลขหกสำหรับงวดนี้ครับเนาะครับ เท่ากับ เท่ากับ ตามนี้เลยครับเนาะ หลักหลักสิบหลักสิบจะเส้นปากกาสีน้ำเงินครับเนาะหลักหน่วยเส้นปากกาสีแดงครับเนาะ งวดต่อมา หนึ่ง บวกแปดเป็นเก้า ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์อ่ะได้สิบอ่ะ เก้าบวกสิบก็ยังได้เก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ได้สอง ได้เลขเท่ากับ เลขสองครับเนาะครับ เลขที่ออก งวดต่อมาอ่ะ เก้า หกสอง เก้า หก สองนะครับ ที่เก้าหกสองก็มาที่ หกสองครับ ครับหกและสอง เข้าที่ตำแหน่ง อ่าสองตัวท้าย รางวัลที่หนึ่ง ตามนี้เลยครับ งวดต่อมา สองสองเป็นสี่ได้สี่อ่ะ เท่ากับสี่เนี่ยครับ เท่ากับสี่ งวด อ่ะ งวดนี้อ่ะหลักสิบได้เลขสี่ครับเนาะหลักหน่วย แปด บวกสอง แปดบวกสองเป็นสิบอ่ะตรงนี้ตำแหน่งเลขศูนย์บ่ต้องบวกก็ได้ครับเนาะเพราะว่าบ่มีค่านี่ครับ แปดบวกสองเป็นสิบสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ ได้สี่อ่ะเท่ากับสี่ ครับ งวดต่อมาอ่ะเลขที่ออก ศูนย์สี่สี่ครับเนาะ ศูนย์ สี่ สี่ครับ ตัวที่มาครับเนาะทั้งหลักสิบหลักหน่วย ครับ สี่สี่ฮะ ตามนี้เลยครับเนาะ สามงวดแล้วนะครับ เขาเดินหางวด เอฟ ซี อ่ะเอามาให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะเพื่อ อ่ะจะชื่นชอบครับเนาะ ครับ ตามนี้เลยครับเนาะ นี่ครับหลักหน่วยนี่คือ หลักสิบครับเนาะ ตามนี้เลยครับ เอฟ ซี นี่ นี่เลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไล่ตาครับแล้วก็ไล่ขีดให้เบิ้งนะครับว่างวดใดเป็นงวดใดครับเนาะ งวดต่อมา หกสองสิบสองอ่ะตำแหน่งบวกผมก็เขียนไว้เบิดแล้วทุกงวดแล้วเนาะ หกสองสิบสองได้สองอ่ะเท่ากับสองงวดนี้ อ่ะสูตรหลักหน่วยอ่ะสูตรหลักหน่วยอ่ะหลักสิบได้เลขสองแล้ว หลักหน่วย อ่ะสาม บวกหกเป็นเก้า สามบวกสามเป็นหกเก้าบวกหกเป็น เก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้ห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งอ่ะเท่ากับหนึ่ง งวดต่อมาอ่ะเลขที่ออก สองสองหนึ่งอ่ะ เลขที่ออก สอง สองหนึ่งอ่ะนี่ครับลืมยับให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ เลขที่ออกสองสองหนึ่งครับเนาะ ตัวที่มา หลักสิบนี่ครับ แถมหลักร้อยด้วยอ่ะหลักหน่วย ก็คือเลขหนึ่ง ครับ เดินทางมาแล้วสี่งวดครับตอนนี้ อ่ะแต่ว่าสูตรเขามาอ่ะ ห้างวดครับเนาะผมก็เลยนำมาให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งครับเนาะอ่ะ ครับเพื่ออ่า เอฟ ซี จะชื่นชอบอ่า ไว้พิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงครับเนาะ หรือว่าจะเก็บเอาไว้รุ่นก็ได้ครับเนาะ จะมาหรือไม่มาไม่มีใครรู้เนาะ เป็นแค่แนวทาง เอามาเบิ้งอ่ะ งวดที่ห้าอ่ะเดินทางมาแล้วสี่งวดแล้วเนาะเอามาเบิ้งงวดที่ห้า งวดที่ห้า เจ็ดอ่ะเนี่ยที่ออกหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งอ่ะเข้างวดที่ออกสองสองหนึ่งมาเห็ดเนี่ย หลักสิบเจ็ดบวกเจ็ดอ่ะตำแหน่งเก่าครับตำแหน่งเก่า ตำแหน่งอ่าหลักพันครับบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่อ่ะได้สี่ ครับ ได้สี่ ครับ ตำแหน่งหลักหน่วยอ่ะ แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้ห้า สามสองเป็นหกอ่ะห้า บวกตรงนี้ได้ห้าห้ามาบวกหกตรงนี้สำหรับเพราะว่าสามบวกกันสองครั้งได้หก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกสี่เป็นสิบสาม เท่ากับสาม ครับ เลขที่ออกอ่ะงวดล่าสุดนะครับ เลขที่ออก แปดสี่สาม แปด สี่สามครับ แปดสี่สาม ตัวที่มาก็คือเลขสี่นะครับมาที่หลักสิบครับ งวดล่าสุด หลักหน่วย เลขสาม ครับ ตามนี้ด้วยนะครับ มาครบครับ มาประกบกันนะครับห้างวดแล้ว ครับมาประกบกันห้างวดแล้วงวดนี้งวดที่หกจะมาไหมนะครับนี่ครับ งวดแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ มาประกบกันห้างวดแล้วนะครับ หลักหน่วยครับเนาะ ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาดูนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบอ่ะก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ ครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน อ่ะเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเนี่ยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ หลักหน่วยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวครับ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะหลักหน่วยก็ มา หลักสิบก็มาเนี่ยตามนี้เลยอ่ะหางวดซ้อนนะครับเนาะ งวดที่หกเข้ามาเบิ่งว่าจะได้ตัวใดนะครับเนาะ จะถูกใจ เอฟ ซี หรือไม่ครับ งวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลักสิบ หลักสิบบนครับนะตัวเดียวอ่ะ เก้าสองสิบแปด เท่ากับ แปดอ่ะงวดนี้ได้เลขแปดเรียบที่นะครับก็สวยนะชนชนเหรียญอยู่สองสูตรนะครับ แต่ชุดใหญ่เราไม่มีเลขแปดเท่านั้นเองแต่มีโอกาสเหมือนกันครับเนาะเพราะว่าชนเลขเด่นอยู่สองสูตรเลขแปด ครับ วันนี้ได้เลขแปดอ่ะ เรามาดูหลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยว่าจะได้ตัวไหนแล้วเนาะ หกบวกเก้าเป็นสิบห้าได้ห้า หกสองสิบสองอ่ะตรงนี้บวกกันสองครั้งแล้วเนาะหกสองสิบสองได้สองอ่ะตรงนี้เก้าบวก อ่ะหกบวกเก้าเป็นสิบห้าได้ห้าห้ามาบวกสองตรงนี้แล้วเนาะ อ่ะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสี่ เป็นสิบสองเท่ากับสอง ครับ เอฟ ซี เท่ากับเลขสองอ่ะงวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่อ่ะถ้า ถ้าเดินทางต่อเนาะถ้าเดินทางต่ออ่ะ ก็จะเป็นอ่ะ สองตัวท้ายของที่หนึ่งน่าจะเป็น อ่ะเดี๋ยว แปดสองครับเนาะนี่ครับ จัดชุดเดียวเลยนะครับแปดสองจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ให้ที่ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเพิ่งจะนำลง เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่ครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าบ่ได้ชอบคลิปนี้ก็จะลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยนะครับเด้อเสร็จได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่หาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่ง อ่ะมีสูตรดีๆไม่ไม่ก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้ไว้พิจารณาเบิ่งนะครับแต่บ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อ่าสำหรับงวดประจำวันที่ อ่าสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบนชุดเดียวก็คือ แปดสองเห็นไหมถ้าเราจะเอาหลักร้อยใส่หลักร้อยที่ผมอ่า คำนวณไว้แล้วก็คือ ชน เจ็ดกับแปดอ่ะ ให้เจ็ดกับแปดตัวไหนจะมาครับเนาะหลักร้อยใครชอบจับหลักร้อยใส่ก็ อ่ามีเลขอ่า หลักร้อยก็จะมีเจ็ดกับแปดอ่ะ เอฟ ซี อ่าตามนี้เลยครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่ะสวัสดีครับ